สวัสดีค่ะ กุลนะคะ วันนี้พามาเที่ยวนอกสถานที่นะคะ บีว่าโฮมหรือว่าโฮมเซ็นเตอร์นะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ นานแล้วไม่ได้ออกนอกบ้านนะคะ <laughs> อาทิตย์นี้เพิ่งจะมา นานแล้วค่ะ นี่ค่ะโฮมเซ็นเตอร์บีว่าโฮมนะคะ มีหลากหลายอย่างที่ขายอยู่ในนี้นะคะ นะของทุกอย่างมีหมดแล้วค่ะทำสวนตกแต่งบ้านอะไรก็มีนะคะ เข้าไปดูกัน จะมาดูต้นไม้ดอกไม้ค่ะ อันนี้ช่วงหน้าร้อนก็จะมีดอกไม้พวกนี้นะคะ จะมาดูต้นมะลิค่ะ เพื่อนเขาอยากได้มะลิเขาบอกว่ากุลถ้าไปเจอแล้วซื้อมาให้พี่บ้างนะก็เลยจะแวะมาดูค่ะ ก็จะมีผักเป็นของกินนะคะ เยอะ พวกแตง พวกถั่ว พวกพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะสะระแหน่ แตงกวา บางทีแตงกวาไทยก็มีนะคะ ถั่วพูก็มี ต้นมะละกอค่ะ ต้นมะละกอ ต้นกล้วย มะเขือเทศ หนูเคยซื้อแตงกวาบ้านเราในนี้เราไปปลูก แต่ปีนี้ยังไม่เห็นนะคะ กระถางมีค่ะ มีกระถางมีดินนะคะ นานแล้วไม่ได้มาแวะสักหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ร้านเล็กๆค่ะ ไม่ใหญ่หรอกค่ะ แก้ขัดได้พูดง่ายๆนะคะ แก้ขัดง่าย ดอกไม้หน้าร้อน ต้นไม้หน้าร้อนนะคะ ไม่เยอะค่ะ ช่วงหน้าหนาวจะเยอะอยู่ หน้าร้อนดอกไม้เล็ก น้อย พวกนี้ถูกๆนะคะเนี่ย ต้นละสิบห้าบาท ยี่สิบบาทเอง ราคาถูกนะคะพวกนี้ ถูกค่ะไม่แพง สิบกว่าบาทค่ะ ดินก็ซื้อในนี้แหละค่ะ ไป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 ปลูกกุหลาบนะคะ เนี่ยชอบ สงสัยจะเป็นพันเตี้ยพันเล็กนะคะ บานชื่นหรือบานไม่รู้โรย บ้านเราเขาเรียก ทานตะวัน หิมาวลี กุหลาบมีไหม กุหลาบมีไหมไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เป็นเลื้อยนะคะเนี่ย สวยเชียว กระถางมีเยอะเลยค่ะ ข้างในเนี่ย กระถาง ดินปุ๋ยก็ซื้อในนี้ละค่ะ เวลาหนูมาซื้อ อารุ ไหน จัสมิน ดอกจัสมินหรือดอก อ่ามะลินั่นแหละค่ะ ปกติก็เคยเห็นนะคะ อืมดอกน่ารักเนี่ย พริกค่ะพริกพริกสีม่วง เอาปลูกไว้โชว์นะคะไม่ได้กินโชว์ <laughs> ปลูกไว้ดูค่ะปลูกไว้ดู พริกสีม่วง โอ้สวยมากๆเลย โอ้ต้นหลายตังค์นะคะพันกว่าบาทเลย นากาตะ จัสมินกุหลาบกุหลาบมีอยู่แค่นี้ค่ะ มีอยู่ห้าหกต้นราคาไม่เคยลดเลยนะคะเนี่ยค่ะกุหลาบ ประมาณหกเจ็ดร้อยได้มั้งเนี่ย ห้าร้อยกว่าบาทได้ค่ะ เรทเงินยี่สิบห้านะคะตอนนี้มันสองเนี่ยราคาสองพันกว่าเยน ต้นเล็กมากกระถางเล็กมากด้วย เนี่ยค่ะกุหลาบมีอยู่แค่นี้นะคะ วันนี้ก็อากาศร้อนมากนะคะมีแดดแล้วก็ร้อนจริงๆอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์จะไม่มีฝนนะคะ ถือว่าโชคดีค่ะ ไม่มีฝน อืมดินมีหินนะคะ ไม่มีค่ะสิ่งที่หนูอยากได้ไม่มี คงไม่ได้ซื้ออะไรเดี๋ยวพาดูค่ะว่าเออช่วงนี้ไม่ค่อยได้มา ดอกสีม่วงสีดำ โอ้สุดยอดเลยค่ะดูดูดู อืม น่าซื้อไปปลูกเนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินมาดูปุ๋ยค่ะปุ๋ยที่หนูซื้อประจำ อยู่ในนี้ละค่ะมีถุงหนึ่งสามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยแล้วแต่กิโลนะคะ ถุงเล็กถุงใหญ่ เนี่ยปุ๋ย ห้าโล ห้าโลก็มีนี่ราคานะคะ สิบโลเนี่ยที่หนูใช้อยู่ที่บ้านนะคะเนี่ยสิบโล สูตรของปุ๋ยเนี่ยค่ะ สูตรของปุ๋ยก็จะบอกแปดแปดแปดนะคะ นี่ราคา นี่ราคา นี่คือห้ากิโล ก็จะเขียนไว้ มีเยอะค่ะ เนี่ย ปุ๋ยนะคะ รายละเอียดก็จะเขียนไว้ตรงนั้นละค่ะ ถุงเล็กถุงใหญ่แล้วแต่ราคานะคะ ปุ๋ยทั้งนั้นละค่ะเนี่ย สำหรับพืชที่เป็นหัว พืชสำหรับใบสำหรับดอกอะไรเขาจะเขียนไว้ อันนี้เหมาะ อันนี้ก็กากน้ำมันอาบุรากาสึนะคะ เป็นกากน้ำมันอินทรีย์นะคะ ที่เขาหมักไว้อะ ที่หนูใช้สำหรับกุหลาบช่วงหน้าหนาวนะคะ ถุงหนึ่งก็ สองร้อยกว่าบาทค่ะ ไปแล้วนะคะ พาชมประมาณนี้ค่ะ จะมีหินรองใต้กระถาง หินรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกดินที่เอาไปแบบแบบว่าปักชำกิ่งต้นไม้นะคะ เนี่ย เม็ดเล็กๆเนี่ย อันนี้สำหรับปักชำกิ่งต้นไม้นะคะ มันจะมีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นดินค่ะ ดิน ฮ่า ร้อน ไปแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้พาชมแค่นี้นะคะ ไปแล้ว สวัสดีนะคะ